สวัสดีครับ เห็นไหมครับ ดอกหอมอยู่ในมือผมงามๆครับ นะครับ ดอกกำลังงาม นี่ครับ หอมกินดอกครับปลูกแล้วเราก็จะได้กินแบบนี้แหละครับเขาจะออกดอกให้กินช่วงนี้แหละครับเนี่ย งามๆ แปลงนี้ ก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ เพราะว่า ปลูกได้ไม่นานเท่าไหร่ครับ กำลังแตกกอเรื่อยๆครับ แต่ ด้วยความสมบูรณ์เนาะ นี่ครับได้ปุ๋ย ขี้ หมู <laughs> ขี้หมูปุ๋ยขี้หมูในดีครับ นะครับอุ้ยแมลงมาตอม <laughs> ทำให้เขาสมบูรณ์มากเขียวงามเห็นไหมครับ เลยให้ดอกเร็ว ยิ่งให้ ปุ๋ยเยอะ ยิ่งให้ดอกเร็วให้ดอกเยอะ กอหนึ่งอาจจะได้หลายดอกนี่ครับอย่างกอนี้ได้2ดอก3ดอกนี่ครับ3ดอก นี่ครับ 3-4 ดอกก็มีครับแล้วแต่ความสมบูรณ์แล้วแต่เราบำรุงดูแลเนาะ งามครับงามแน่นอนครับ ก็ สำหรับ หลายคนทักเข้ามาขอซื้อ พันธุ์ครับช่วงนี้ยังไม่มีครับยังไม่ได้เพราะว่า ชุดที่แล้วนี่ก็ จำหน่ายไปหมดแล้วครับเขารับไปหมดแล้ว ก็เหลือชุดเนี่ยชุดไล่เลี่ยกับชุดนี้แหละครับ ก็ประมาณกลางเดือนหน้าครับกลางเดือนหน้าก็จะ ทำเป็นต้นพันธุ์ได้แล้วครับ ก็รอช้าหน่อยนะครับ สำหรับหอมกินดอกครับ ได้ดอกหอมมาครับวันนี้จะผัด ดอกหอมครับ ปกติถ้าจะให้เข้ากันต้องเป็นตับ ถ้าไม่มีตับก็เป็นไข่ก็ได้ แต่วันนี้ เราไม่มีครับแต่เรามีไก่อยู่มีเนื้อไก่อยู่ครับเนื้อไก่หั่น ไว้เรียบร้อยแล้วครับ เราจะผัด เครื่องก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรมากนี่ครับมีกระเทียมครับ ก็ใส่พริกหน่อยเพราะชอบกินเผ็ดนะครับถ้าใครไม่ชอบกินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ครับแค่เอาพริกซอยหน่อยๆก็โอเคแล้ว แล้วก็น้ำซอสเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากครับมีแค่ซอสปรุงรสช้อนหนึ่งน้ำมันหอย2ช้อนครับแล้วก็น้ำเปล่า4ช้อนครับ ใครชอบ ผงนัวก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ ครับ มีแค่นี้ครับง่ายๆผัดง่ายมาก จะเป็น ผัดใส่ตับหรือว่าผัดใส่ ไข่ก็ สูตรเดียวกันครับใช้สูตรเดียวกัน ง่ายๆครับ แต่อร่อย เจียวกระเทียมให้หอมก่อนครับ พอหอมๆแล้วค่อยเอาเนื้อไก่ หรือจะเป็นตับหรือจะเป็นไข่ลงไปนะครับ คั่วจนไก่เราสุก หรือจะเป็นไข่ก็ไข่ ถ้าจะเป็นตับก็ตับสุก แล้วก็ใส่ดอกหอมเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับ ผัดไปสักพักไม่ต้องผัดนานมากหรอกครับ มันจะทำให้ดอกหอมเรายังเขียวงาม ผัดพอสุกครับ แค่นี้เดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงน้ำซอสที่เราเตรียมไว้เลยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำซอสของเราเลยครับ นี่ส่งกลิ่นหอมมากเลยครับตอนนี้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ สีสันยังสวยอยู่นะครับ ดอกหอมแล้วก็ <coughs> ให้มีน้ำคลุกคลิกหน่อยหนึ่งครับ เอาไว้ราดข้าวเนาะง่ายหอมอร่อยครับ